คราวนี้ การปฏิบัติ กลัวเรื่องอะไร
คือมันเพียงพอไหมสิ่งที่เราทำ
เพียงพอไหม คำว่าเพียงพอคืออะไรผมถามกลับ
ต้องนั่งทุกวันนั่งกี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยหรอ
อืม
เออแรงบุญหรือสิ่งที่เราทำเพียงพอไหมอย่างสมมติบางคนไปบวชชีพราหมณ์อย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้
ไม่ใช่
อืม
ไปนะ
อ่ะ
อืม
อันนี้ก่อนนะ ในหลักพระสูตรว่าเลยว่าเจริญ อริยบทบัพพะ นะครับ
อืม
ก็คือยืนเดินนั่งนอน
อืม
อันเนี้ยอยู่ในมหาสติปัฏฐาน4 ในหมวดอริยบทบัพพะไปอ่านได้เลย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสามารถทำได้ขณะนั่งคุยกันอย่างเงี้ย
ครับ
เราสามารถเจริญกรรมฐาน
ภาวนาได้ใช่
วิปัสสนาได้แยกรูปแยกนาม
อืม
ได้แต่ถ้าเข้าหมวดกรรมฐาน เข้าจิตเป็นสมาธิก็ได้จะเข้าวิปัสสนาก็ได้ถามว่าเพียงพอไหมต้องถามว่าเราจะโยโสมนสิการคือดึงสิ่งเหล่านั้นมาใส่ตัวเราเองพอไหมมากกว่า
อืมคำว่าพอคืออะไรกลับไปถามใหม่อีกที ถูกไหมฮะการทำตรงนี้มันทำได้ตลอดเวลา
อันเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในวัดก็ได้
อืม
แต่เราอะ adapt มาในใช้ทางปัจจุบัน
ครับ
ซึ่งตัวเองอะแอก็ทั้งปฏิบัติแล้วก็ทั้งทำงานเพราะทุกคนมันมี24ชั่วโมงเท่ากันแม้ก็ต้องต่อเป็นพระอาจารย์ก็เถอะ
ครับ
ท่านก็มี24ชั่วโมงเท่ากัน ท่านเองท่านก็ ต้องทำกิจหลายๆอย่าง
อือฮึ
ที่กิจที่มันหนักกว่างานที่เราทำปัจจุบันนี้อีกท่านยังสามารถแบ่งจัดสรรเวลา
ครับ
ที่จะปฏิบัติ ได้มาก
หาเวลา
ขนาดนั้นได้เลย
อืม
และเราจะบอกว่าเราทำแต่งานกลับไปดูพระอาจารย์ก่อน
ครับ
ว่าท่านทำกิจสาธารณประโยชน์มากกว่าเราขนาดไหน
อือฮึ
ฉะนั้นอย่าเป็นข้ออ้างตื่นเช้ามาไอ้ก็นั่งสมาธิแล้วชั่วโมงหนึ่ง
อืม อืม
อะ เสร็จรู้แล้วอาบน้ำแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวเสร็จปุ๊บสั่งงานเลขาแล้วตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดวันหนึ่งตุ๊ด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 พอสั่งงานเลขาแล้วปุ๊บเราก็มาเช็คงานแล้ว
อืม อืม ครับ
พอ ทำปกติเลยพอตกเย็นไอ้ก็สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิปฏิบัติเหมือนเดิม
อืม ครับ
นอน
ใช่
จบเลี้ยงลูกด้วย
ถ้าคุณพีทบอกว่าใช่สิพูดง่าย
เป็นผู้บริหารไง
จริงๆผมก็บอกจริงพูดง่ายจริงแต่มันทำยาก
ทำยากนะ
แต่มันทำได้
ใช่เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มทำอะ
เอาคำนี้แล้วกัน อืม
แล้วคุณเริ่มชินกับมันนะ
อืม
พี่เชื่อไหมการภาวนาจิตอะ แล้วมันถึงตอนไหนที่พี่ถามว่าทำเท่าไหร่จะพอ
อืม
ทำเมื่อพี่รู้สึกสบายใจอะไรพอ
อืม
พี่เมื่อไหร่พี่ไม่สบายใจอะแปลว่ายังไม่พอ
อืม